ดำนะครับ
ภูพาน Black
กระดำเด้พี่น้อง
Bone Chicken
เลือดก็ดำ
ครับเราก็มาดูนะครับ ไก่ดำภูพาน
ครับก็ดำไข่ก็ได้ครับไข่ดำต้องเป็นไข่เจียวมากครับคนสีดำ
ตอนนี้เราก็จะมาดูไก่ดำ
แน่แล้วนะฮะอันนั้นภูพานสองครับภูพานสองเป็นคนสีขาว
อืมหน้าดำเลย
อ่าภูพานสองคือผสมกันไปผสมกันมาแล้วเกิดการกลายพันธุ์
ตอนตาเห็นแล้วเพิ่นว่าอยากเป็นไก่ผูเด้เพิ่นว่า
อ่านนะครับ โอ้ยพี่น้องไปเห็นกวางกว่านี่นะครับไก่ตะบูตัวหนึงนะครับพุ่มตัวแม่เดี๋ยวหกถึงเจ็ดตัวนะครับในการผสมพันธุ์
นานโอ้ยสาได้บาท ตัวหนึงคุมเศร้าตัว
กวางตัวหนึ่งคุ้มตัวแม่ได้เป็นร้อย
หมูอีกเนาะพี่ว่าเนาะ ตักก็หมูเด้อ
นะครับ อ่านะครับเพราะเพราะฉะนั้นเบิ้งไก่ก็จะเป็นเบิ้งกวางกวางเก็บไว้ที่หลัง
อย่า
ตัวผู้
นะครับ อ่านะครับ ตัวนี้เป็นภูพานหนึ่งนะครับหน้าหน้าดำเห็นไหมครับ
หนึ่งต่อหกมาสันหนึ่งต่อหก
หน้าดำนะครับขนดำนะครับ
อืม
หน้าดำขนดำด้วย
ครับ เปิด เปิด เปิดขี้แห่ปุ๊บขี้แห่กระดำเนื่องจากว่าหนังดำนะครับ.
นี่ไงกระดำ